ก็จะต่อ ที่กับคณิต เข้าไปในนี้
ครับ รูปทรงเรขาคณิตใช่ไหมลูก
โดขาคณิตใช่
รูปทรงเรขาคณิต
เลขาคณิต ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่ ไม่เป็นไรลูก เริ่มใหม่ได้
อี เบียดขาเรา ได้แล้ว
เย่ใช่ไหม
ใช่
เย่สุดยอดเลยน้องก้าวนะโชว์ดิ ไม่ต้องยกหรอกลูกยกมันจะพังโอเค โอเควางลง
ได้ ยกแค่นี้
อืมเอาวางลง แล้วทีนี้พ่อถามนิดนึงหัวไปโดนอะไรมาครับ
หัวมันโดนพื้นแล้วไปโดนก้อนหินแล้วไปจับพื้นแล้วไปโดนกิโล
อ๋อไปโดนตาชั่งกิโล ทำไมถึงโดนครับเพราะว่าก้าววิ่งหรือเปล่าลูก ก้าววิ่งนะก้าว
ก้าตกลงไปตรงร้านกาแฟ
เหรอก้าว ก้าวไม่ระวังต่อไปต้องระวังนะลูก เออเล่นเล่น
ตกลงไปในร้านที่แม่ขายอะไรที่ลูกค้า
เหรอ เออวันหลังเราต้องระวังเดินก็ต้องมารับระวังเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยหัวแตกเลย
วันหลังก็จะระวังที่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ เรา
จะเกิดอุบัติเหตุได้ไปโรงพยาบาลเหมือนวันไหนเหมือนวันนี้เลยวายวายวาย
เหรอ แล้วไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอตรวจเจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บ
คุณหมอทำยังไงบ้างครับ
คุณ หมอ ทำยังไงก็ได้
ทำ <laughs> ยังไงก็ได้คุณหมอล้างแผลให้ใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่โอเค
ทำล้างแผลไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ใช่
ก้าวไม่ร้องไห้เลยใช่ไหมครับ เอาแค่นี้แหละเอาสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำดีๆครับบ๊ายบาย